สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วย อย่าลืมกดติดตามรับรองว่ามีเมนูดีๆ มาให้รับชมแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ ช่วงนี้ฤดูร้อนไม่อยากกินอะไรเลยนอกจากโซดาค่ะ เลยมีเมนูโซดามาฝากนะคะ เป็นเมนูลิ้นจี่มะนาวโซดาค่ะ จะมีรสเปรี้ยวหวานออกอารมณ์เหมือนกับกินพันโซดาเลยค่ะ วิธีทำไม่ยากใช้วัตถุดิบนิดเดียวที่มีอยู่ในร้านของเรา เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วย 1. ผงมะนาวคนอ 1 ช้อนชา เราจะใช้ผงมะนาวละลายในน้ำร้อน 30 ml ค่ะ ถ้าใครชอบมะนาวสดใช้น้ำมะนาวสดแทนได้เลย 30 ml ค่ะ น้ำลิ้นจี่เข้มข้นตาควีน 60 ml และโซดา 150 ml ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ตักผงมะนาวคนอ 1 ช้อนชาละลายในน้ำร้อน 30 ml ค่ะ คนแป๊บเดียวผงมะนาวก็ละลายแล้วค่ะ ถ้าใครชอบน้ำมะนาวสดใช้น้ำมะนาวสดแทนได้เลย 30 ml ข้อดีคือมีความเปรี้ยวคงที่และราคาถูกกว่ามะนาวสดในบางฤดูค่ะ เทน้ำลิ้นจี่เข้มข้นตาควีนลงไป 60 ml เมื่อผสมกันแล้วรสชาติจะคล้ายกับน้ำพันช์เลยค่ะ อร่อยหวานเปรี้ยวกลมกล่อมกำลังดี คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แล้วนำแก้วมานะคะ เทส่วนผสมที่ได้ลงไปในแก้วขนาด 22 ออนซ์เลยค่ะ ส่วนผสมต้นทุนราคาขายวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ กดสามเหลี่ยมดูได้เลย ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ เราจะเทโซดาลงไปด้านบนค่ะ เทลงไปจนเต็มแก้วเลย เมนูทูโทนแยกชั้นบอกลูกค้าให้คนก่อนดื่มทุกครั้งเพื่อรสชาติที่ดีค่ะ เดี๋ยวก่อนอยากเพิ่มราคาขาย หรือว่าเพิ่มมูลค่าของเครื่องดื่มทำตามนี้เลยค่ะ มีเคล็ดลับมาบอก ให้เราหาเนื้อผลไม้เช่น เนื้อลิ้นจี่กระป๋องสัก 2-3 ชิ้นวางตกแต่งด้านบนนะคะ คลิปนี้พี่เจใช้มะปรางหวานที่มีอยู่ในบ้านปอกลงไปเพราะว่ารสชาติเข้ากันแล้วก็สวย ทำให้เครื่องดื่มดูน่ากินเพิ่มราคาขายได้อีก 5-10 บาทเลยค่ะ จงเชื่อมั่นในตนเองและลงมือทำ ใครสนใจคอร์สออนไลน์หรือว่าหนังสือสูตรเครื่องดื่มติดต่อได้ที่ LINE @imem เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ